ทิพยประกันชีวิตหลักประกันที่เคียงข้างคุณตลอดไปสถาบันประกันชีวิตชั้นนำของไทยมีความมั่นคงทางการเงินสูงสุดยึดมั่นการรักษาผลประโยชน์ของลูกค้าและองค์กรเป็นสำคัญ สำนักข่าวทั่วไทยวันเสาร์ที่ 23 มีนาคม 2567 วันศุกร์ที่ 22 มีนาคม 2567 เวลา 10 นาฬิกานายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานในพิธีรับมอบผลงานศิลปะชื่อวิถีแห่งธรรม 2566 ของดร.กมลทัศนายชลีศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์จิตรกรรมและสื่อผสมประจำปีพุทธศักราช 2540 โดยมีแขกผู้มีเกียรติพร้อมด้วยศิลปินแห่งชาติสาขาต่างๆพร้อมทั้งข้าราชการและแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนร่วมในพิธีณโถงชั้น 1 อาคารหอศิลป์แห่งชาติกระทรวงวัฒนธรรม วันที่ 23 มีนาคม 2567 เวลา 13:30 น.ณ โถงชั้น 1 หอศิลป์กรุงเทพเขตปทุมวันกรุงเทพคุณสาลีอ่องสมหวังเลขาธิการสำนักงานสภาองค์กรของผู้บริโภคเป็นประธานกล่าวเปิดงานนิทรรศการ Happy Egg Whisper of Freedom เสียงกระซิบแห่งเสรีภาพโดยมีนายแพทย์วัชระพุ่มประดิษฐ์ผู้อำนวยการบริษัทคาตาลิสจำกัดวิสาหกิจเพื่อสังคมคุณอิทธิบูลย์อันวงศารองเลขาธิการสภาองค์กรของผู้บริโภครองศาสตราจารย์ดร.จำเริญเที่ยงธรรมผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษวิทยาลัยบูรณาการศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์คุณไพรัตน์พรหมชนเกษตรกรวิสาหกิจเพื่อสังคมและคุณรัตนาปารพงศ์บริษัทพึ่งน้อยเบเกอรี่จำกัดร่วมเปิดงานและร่วมเสวนาโดยมีดร.วิศราชัยสาลีนักวิชาการอาวุโสสวทช.ดำเนินรายการ
สิ่งที่ Catalyst วิสาหกิจเพื่อสังคมกำลังดำเนินการอยู่เนี่ยเป็นการสร้างทางเลือกให้กับผู้บริโภค ซึ่งก็ถือว่าเป็นการคุ้มครองสิทธิของผู้บริโภคที่สำคัญ นอกเหนือจากเราจะปลอดภัยแล้วเนี่ยจริงๆ เรามีทางเลือกที่จะทำให้ไก่ปลอดภัยด้วยทำให้สิ่งแวดล้อมดีขึ้นด้วยไก่ที่ปลอดภัย ผลิตภัณฑ์ไข่ที่ดีเนี่ยมันก็จะทำให้ผู้บริโภคได้รับอาหารที่ดีเราคิดว่าอันนี้ก็เป็นการสนับสนุนทางเลือกที่สำคัญของผู้บริโภค ผู้บริโภคควรจะได้รับการคุ้มครอง
อันนี้เป็นช่องทางหรือเป็นโอกาสทางธุรกิจของเกษตรกร ทั้งรายเล็กกลางใหญ่ด้วยนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดประโยชน์กับการสร้างอาชีพของเกษตรกรบ้านเรานะครับ เราก็จะทำงานในเรื่องของการส่งเสริมนะฮะความรู้นะฮะวิชาการสร้างความมั่นคงกับชุมชนของเราและโลกของเราได้ในระยะยาวด้วยนะครับ
วันศุกร์ที่ 22 มีนาคม 2567 มูลนิธิป่อเต็กตึงนำโดย นางสาวดวงชุตาติยะพจนพรกุล ผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายสังคมสงเคราะห์ พร้อมด้วยนายชุมพลบุญภักดี ผู้ช่วยหัวหน้าแผนกสาธารณภัย ร่วมกับมูลนิธิขาเทียม ในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนำทีมลงพื้นที่มอบค่าพาหนะพร้อมชุดยาฉุกเฉินและเสื้อสำเร็จรูปให้แก่ผู้รับขาเทียมและช่างทำขาเทียมอาสาสมัครที่เข้าร่วมโครงการออกหน่วยทำขาเทียมพระราชทานเคลื่อนที่ครั้งที่ 167 รวม 160 คน รวมงบประมาณทั้งสิ้น 110,176 บาท โดยมีนายณัฐพงษ์สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยร้อยเอกนายแพทย์ภูริวัฒน์โชคเกิดรองเลขาธิการมูลนิธิขาเทียมและคณะกรรมการมูลนิธิขาเทียมร่วมในพิธีณศูนย์แสดงสินค้า1ตำบล1ผลิตภัณฑ์องค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดอำเภอเมืองจังหวัดตราด สนับสนุนโดยหากคุณต้องการหาซื้อเพชรน้ำงามเพื่อคนที่คุณรักตรงมาที่ห้างเพชรหลีเสงบางลำพูเพชรน้ำงามและอัญมณีคุณภาพสูงรับประกันซื้อคืนบริหารงานโดยดร.นฤมลสุรเสษฐ์ประธานหลีเสงกรุ๊ปดร.พีรวัฒน์และดร.ทัชวินสุรเสษฐ์สองผู้บริหารหนุ่มใจดีให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองโทรศัพท์ 026291444
เปิดแล้วร้านหมูอินเทรนสาขา1ที่ห้างชัยแสงจังหวัดสิงห์บุรีสาขา2ที่ตลาดชัยโยจังหวัดอ่างทองและสาขา3เปิดใหม่หน้าที่ว่าการอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทร้านหมูอินเทรนตู้เย็นของชุมชนมีทั้งอาหารสดอาหารแห้งและผักนานาชนิดราคาถูกถูกสุขอนามัยไว้ให้บริการบริหารงานโดยคุณจิตตานันท์เทพแก้วประธานบริษัท MIT Interfood จำกัดมาเพชรบูรณ์อย่าลืมแวะซื้อมะขามหวานไร่ชนิกาบึงสามพันมีมะขามแปรรูปหลากหลายชนิดเหมาะสำหรับเป็นของฝากมอบคนสำคัญที่คุณรักมีกาแฟสดไว้บริการอย่าลืมมาเพชรบูรณ์แวะไร่ชนิกาอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์บริหารงานโดยคุณบุญเลิศพุทธเจริญโทรศัพท์ 0835999456